แล้วก็ กรีดนะคะ
กรีดลงมาเลยลงมาเลยโอ้ โอ้โหเริ่มเลยเริ่มเวียนหัวงงหล่นลงไป สวัสดีค่ะหนูวีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับน้องภูครับตอนนี้อยู่ไหนกันครับ อยู่ที่นี่เลย Harborland
เปลี่ยนใหม่
Harborland Mega บางนาวันนี้เรามา Harborland Mega บางนากันนะเดี๋ยววันนี้หนูวีกับน้องภูจะพาเข้าไปเที่ยวนะคะ โอเคพร้อมไหม
พ่อ
พร้อมไหมครับพร้อมแล้วไปเลย ตอนนี้เราก็ซื้อแล้วนะครับ อันนี้สีเหลืองเป็นของ
น้องปู
3 ขวบเป็นของน้องภูอันนี้สีชมพูเป็นของ หนูวีอันนี้สีฟ้าเป็นของคุณพ่อคุณแม่ในราคานะครับของเด็ก2 คนเนี่ยคนละ440 บาท ผู้ใหญ่2 คนก็180นะรวมแล้วเนี่ย1,210ได้4 ชั่วโมง มาเลยเข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้ามาแล้วไปไหนต่อ
มีกบยักษ์อยู่ข้างบนค่ะนั่นน่ะกบยักษ์กบยักษ์
มีอะไรคะ มีกบยักษ์จริงๆด้วย แทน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 เข้ามาแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราไปเล่นกันเถอะ
ไปเลยค่ะ ขึ้นเลยครับขึ้นเลย นู่นพี่บีอยู่ข้างบนแล้วนู่น พี่บีไปเร็วมากเลยเนี่ยพี่บีไม่รอเลยเนี่ย พี่บีไม่รอน้องไม่รอพ่อเลยลูก ขึ้นยากนิดนึง
อ่ะยืนขึ้น
ปึ๊บปึ๊บ ดันตูดช่วยนิดนึง ไปได้ไหมไปได้ไหม เอ้ยมันโยกมันโยกมันโยก เอ้ยโยกเอ้ย เอ้ยมันโยกอ่ะ ทำไมมันโยกอ่ะ
กลัว
เดี๋ยวพ่อ ไหนน้องภูได้อะไรครับเนี่ย อ๋อได้รถนะ มีแมคโครไหมรอบนี้
ไม่ใช่รถไฟ
อ๋อเป็นรถไฟใช่ไหมครับ วีขายอะไรคะเนี่ย
ไม่ได้ขายค่ะแค่เป็นนักซ่อมค่ะ
อ๋อ นี่เป็นรถไฟนะคะ โอ้โหรถไฟเนี่ยขบวนยาวเลยเนี่ยตุ๊ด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 ลงมาอ้าวทำไมรถไฟมันขาดอย่างนั้นนะลูก
มันไม่ดูด
โอ้ โหโอ้โหพลังเยอะครับคนนี้พลังเยอะ สูงมากเลย มาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห น้ำพุลงมาเลยโอ้โห ลงมาเลยลงมาเลยโอ้ มาแล้วค่ะ โอ้ โอ้โห เสียงหนูวีดังสุดเลยอะลูก หนูวีขึ้นเป็นไหมเนี่ย เอา <laughs> มาอย่างนั้นล่ะ เอา <laughs> หมุนหมุนน้องบัวหมุน หมุนลูกหมุน โอ้โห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 แรงมากโอ้มีเวียนหัวแน่งานนี้ ไหวไหมยังไหวยังไหว ยังไหวค่ะยังไหว โอ้ยนั่นไง เรียบร้อยเลย น้ำบู เอาโหโหน้องภูนี่โชว์ skill โชว์ skill โชว์ skill นะครับเกาะนะครับมาโอ้โหไม่หล่นด้วยครับไม่หล่นด้วยไม่หล่นด้วยโอ้ยังเหนียวอยู่โอ้โหเริ่มเหนียวเฮ้ยเริ่มเวียนหัวงงหล่นลงไปแล้ว สวัสดีค่ะวันนี้พบกับหนูวีอีกแล้วนะคะกับ 2MuayTV ค่ะวันนี้หนูวีมากับ daddy นะกับคุณพ่อกับมามีนะแล้วก็มากับใครด้วยนี่มากับน้องภูด้วย วันนี้หนูวีเล่นสไลเดอร์ยังคะ
แล้วก็กรี๊ดนะคะ
กรี๊ดมากเลย ตกหนูวีกลัวหรือเปล่าลูก
มันสนุกทุกอันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกับน้องภูอีกแล้วนะครับวันนี้น้องภูมาเที่ยวที่ฮาร์เบอร์แลนด์ได้ไปเล่นสไลเดอร์ยัง
เป็นแล้ว
เป็นแล้วใช่ไหมครับวันนี้น้องภูมาพักอยู่ใช่ไหม นะน้องภูเล่นเหนื่อยน้องภูก็เลยมาเติมพลังนะน้องภูกินนมอยู่ น้องภูลงมา ลงมาเลยว้า โอเคเข็นลงมาเลยกระดกว้าวเก่งมากลูกเก่งมาก สำหรับวันนี้นะครับก็เล่นกันไปแล้วนะฮะสำหรับทริป Harborland Mega บางนานะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากมาเล่นนะครับก็มาได้เลยที่ห้างเมกะบางนาสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย